มีหลายท่านอยากจะเห็นว่าบ้านของส้มเป็นยังไงนะคะ อยู่ที่เมืองไทยเนาะ ไม่ทันได้เสร็จเลยนะคะ ก็หาเงินอยู่เรื่อยๆนะคะ ห้องน้ำนะคะ อ้าว หมูใหญ่มาก ไก่ไข่วันละหลายสิบฟองเลยนะคะ แล้วนั่นก็จะเป็นวัวนะคะ มีวัวหลายตัวเลยสวัสดีค่ะทุกคน พบกับส้มในช่องแม่บ้านแคลิฟอร์เนียนะคะ ในวิดีโอนี้ส้มจะมาเอาใจลูกเพจนะคะ มีหลายท่านอยากจะเห็นว่าบ้านของส้มเป็นยังไงนะคะ อยู่ที่เมืองไทยเนาะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ นี่นะคะก็อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรั้วบ้านเลยนะคะ ดูตั้งแต่รั้วบ้านเลยนะคะ ไปถึงตรงนู้นเลยเนาะ อันนี้ <laughs> เป็นรถของพ่อแล้วก็ตานะคะ เขาเขามาเลี้ยงวัวนะคะ อยู่ตรงนู้นเนาะ อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ของส้มเอง นี่นะคะ บ้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นต้นชมพู่ ผลไม้โปรดของส้มนะคะ อยู่ตรงนี้ต้นมะยมด้วย มีหมากอยู่เนาะ นี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นรถไถกับรถของพ่อเนาะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวส้มจะพาทุกคนเข้าไปดูในบ้านนะคะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ เป็นบ้านไม่ค่อยมีคนอยู่นะคะ ก็เลยมีหยักใยมีขี้เกียจเยอะเลยนะคะ จิ้งจกนะคะ นี่เลยส้มก็ทำความสะอาดไปบ้างแล้วเนาะ แม่ก็มาทำความสะอาดแต่ว่ายังมีรอยจิ้งจกเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ไม่ค่อยมีคนเข้ามาอาศัยอยู่เนาะ ส้มก็อยู่แคลิฟอร์เนียนะคะ ไม่ค่อยได้อยู่นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ นี่เลย <laughs> ธรรมดาเลยนะคะ ธรรมดามากๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องนอนอีกห้องนึง อันนี้วัยรุ่นเขานอนนะคะ เด็กๆมานอนกันนะคะ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นประตูเข้าบ้านนะคะ ทางทางหน้าบ้านเนาะ หน้าบ้านนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวส้มจะพาทุกคนเข้าไปดูห้องนอนนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่มีอะไรเลยจริงๆ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนอยู่ก็เลยยังไม่ซื้ออะไรมาไว้ในนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีตู้เสื้อผ้า มีแอร์ แล้วก็มีที่นอนนะคะ ยังไม่ทันได้ซื้อเตียงนอนเลยนะคะ แต่ว่ามีฟูกแล้วก็ปูนอนกับพื้นเลยนะคะ นี่เลย อันนี้กระเป๋าเดินทางของส้มนะคะ ไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำยังไม่ทันได้เสร็จเลยนะคะ ก็หาเงินอยู่เรื่อยๆนะคะ ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ซิงก์ก็ยังยังไม่ติดนะคะ นี่เลย <laughs> มีหน้าต่างอยู่ตรงนั้นเพิ่งใส่หน้าต่างเข้าไปนะคะ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นก็ยังไม่มีนะคะ แต่ก็โอเคอยู่ ส้มอาบน้ำเย็นโอเคอยู่นะคะ นี่เลยก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวส้มจะพาทุกคนมาดูบริเวณรอบๆนอกบ้านนะคะ นี่นะคะ ต้นกล้วยมะรุมนะคะ นี่เลย ต้นหญ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นแทงน้ำนะคะ ต้นบักมี่เนาะ นี่เลยนะคะ หลังบ้านนะคะ หลังบ้าน อันนี้เป็นอีพ่ออยู่ตรงนั้นนะคะ <laughs> เดี๋ยวส้มจะพาไปดูแปลงผักของพ่อนะคะ ว้าว หมูใหญ่มาก <laughs> โอ้ยสวยนะคะ เพิ่งเพิ่งเข้ามานี่แหละ เพิ่งมีเวลาเข้ามาดูนะคะ สวยมากๆเลย <laughs> แล้วนั่นก็จะเป็นบ่อปลาเล็กๆของพ่อนะคะ บ่อปลาบ่อหอยนะคะ แล้วก็มีเป็ด มีไก่นะคะ เวลาพ่อว่างจากงานขายของนะคะ เขาก็จะมาทำตรงนี้นะคะ ทำในสวนเป็ดไก่ ตรงนี้นะคะ มีเยอะเลย เดี๋ยวส้มพาไปดูไก่ ของอีพ่อเนาะ อุ้ยมีไก่น้อยน้ำ ไก่น้อยหลายหลาย โอ้มีไก่แบบนี้ด้วยเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวส้มพาไปดู พ่อน่าจะเก็บไข่ไก่ไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นเล้าไก่ของพ่อนะคะ ไก่ไข่วันละหลายสิบฟองเลยนะคะ แล้วนั่นก็จะเป็นวัวนะคะ มีวัวหลายตัวเลยประมาณ เป็น ห้าหกตัวเลยนะคะ ดูตรงนี้นะคะ เป็นขี้วัวนะคะ พ่อก็ขายปุ๋ยขี้วัวด้วยนะคะ แบบว่า <laughs> ว่างไม่ได้เลยจริงๆนะคะ นี่ปุ๋ยขี้วัวของพ่อ เขาตักใส่กระสอบไว้ขายนะคะ ขายทุกอย่างเลยนะคะ และนี่ก็จะเป็นบ้านของส้มนะคะ ที่ชัยภูมินะคะเวลาส้มกับทีมกลับมาที่ชัยภูมินะคะ เราก็จะนอนที่บ้านหลังนี้นะคะ อันนี้เป็นบ้านที่พ่อแม่ช่วยสร้างนะคะส้มก็จะส่งเงินทุกเดือนทุกเดือนมาให้แม่ด้วยนะคะ แล้วก็เขาก็เก็บเงินเก็บหอมรอมริบนะคะ ช่วยช่วยสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมาให้ส้มนะคะ ส่วนบ้านของพ่อแม่ก็อีกหลังนึงนะคะ เป็นเป็นบ้านที่ขายของชำนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ส้มทำวิดีโอนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์เลยนะคะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ